สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนอยู่กับผม Mister Legends วันนี้ผมจะมารีวิวพี่หยำหมัดพายุเขี้ยวหมาป่านะครับผมเป็นตัวละครสีเขียว ที่ผมนำมารีวิวก็เพราะว่าบังเอิญไปเปิดตู้พี่หยำนี่แหละครับวันละยี่สิบเพชรแล้วโชคดีได้มาครับก็เลยจับมารีวิวซะเลยครับ และก็เป็นธีมของทางช่องเราด้วยนะครับพี่หยำผมก็เลยชอบเป็นพิเศษครับก็เลยเอามารีวิวจะหล่อจะเท่จะป่วนเกมขนาดไหนไปชมกันเลยครับ มาดูที่แท็กก่อนนะครับจะมีแท็กเพียงแท็กเดียวเลยครับคือ Dragon Ball Saga นะครับผมไม่มีแท็กอื่นเลยนะครับส่วน Z Ability นั้นถ้าพี่หยำสองดาวจะเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน strike ให้กับตัวละครที่มีสีเขียวนะครับแต่ถ้าพี่หยำของเราหกดาวจะเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน strike ให้ทั้งสีเขียวสีเหลืองและ episode Dragon Ball Saga เลยนะครับผม ต่อไปเราไปดู Unit Ability ทั้งสองอย่างของพี่หยำกันนะครับโดย Unit Ability อย่างแรกจะทำงานเมื่อพี่หยำอยู่ในสนามจะเพิ่มพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา Critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย Critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังสุ่มจั่วการ์ดใหม่หนึ่งใบเมื่อในมือเรามีการ์ดอยู่สามใบหรือน้อยกว่าสามใบด้วยนะครับผมและยังทำลายการ์ดของคู่ต่อสู้หนึ่งใบอีกด้วยถือว่าเป็น unit ที่ดีเลยทีเดียว และ Unit Ability อย่างที่สองคือจะลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นและจะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับเมื่อพี่หยำโดนยำจนจบ combo จะลดดราก้อนบอลของศัตรูลงหนึ่งลูกทำงานได้สองครั้งและยังสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดด้วย Attribute Downgrade ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับเป็นเวลาถึง สิบห้า วินาทีเลยทีเดียวและยังทำให้ศัตรูทั้งหมดสลับตัวไม่ได้สามวินาทีเลยนะครับทำงานได้สามครั้งและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย มาถึงการ์ด art กันแล้วนะครับใบแรก Special Move หมัดเขี้ยวพายุหมาป่าสร้างความเสียหายแบบอัดกระแทกเมื่อใช้ Special Art ในใบถัดไปอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการติดสถานะเลือดไหลไม่หยุดทำนองว่าเหมือนติดพิษอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนการ์ด Special Skill ยิ้มโชว์ฟันหลอกระชากใจเมื่อกดจะฟื้นคิ สี่สิบ หน่วยและลดคิศัตรูลง สี่สิบ หน่วยและสร้างความเสียหายแบบ Attribute Downgrade ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับผม และการ์ดใบสุดท้าย Ultimate Skill สร้างความเสียหายระดับ Massive เมื่อโจมตีโดนจะฟื้นพลังชีวิตของพี่หยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดคีศัตรู เจ็ดสิบ หน่วย และทำให้ติดสถานะ Attribute Downgrade หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการฟื้นคีเป็นเวลา ห้า วินาที มี Blast Armor ขณะพุ่งเข้าโจมตีด้วยนะครับ ทั้งฟื้นเลือดและลดคีศัตรูกะแบบใช้แล้วฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ได้ combo ต่อเลยนะครับผมเพราะคีหมด ถือว่าป่วนเกมมากๆเลยนะครับผม และความสามารถอย่างสุดท้าย Main Ability นำการ์ด Ultimate ขึ้นมือฟื้นคิ สี่สิบ หน่วย และเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังฟื้นฟูเกจหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ต่อไปเราไปชมรีวิว showcase ใน พี วี พี กันนะครับ ผมจะใช้ในทีมของเซนไคนะครับ เอาเซนไคมาหนุนหลังพี่หยำครับผม พี่หยำนี่เด็กเส้นครับเล่นกับเซนไคนะครับ เอาเซนไคมาเป็นพรรคพวกครับ ไปชมกันเลยครับว่าจะเก่งสักแค่ไหนครับผม ตอนแรกเราเจอในทีมสองพี่น้องแย้ครับ คูลเลอร์และฟรีเซอร์ คูลเลอร์เซนไคครับผมสีแดงกับสีฟ้า โอ้ขั้นเจ็ดดาว ดาวหนามาก แสบตาเลยทีเดียว มาครับ โอ้โห มาถึงเราก็เอาสีแพ้ทางลงมาเจอก่อนเลยครับ ยังไงครับ เขาแทบมา ต้องเปลี่ยนตัวลงมาครับ เอาสีชนะทางลงมาแล้วเอาเขียวมาสองตัวเลยนะครับโดนเปิดประเด็นไปก่อนครับ เขาเอาคูลเลอร์เขียวลงมา ผมคิดว่าเขาจะเอาคูลเลอร์แดงเซนไคลงมานะครับ แต่เอาเจฟฟี่เดอะมูฟวี่มาแทน อุ่นแหลก ทำไมแหลกๆหน่วงๆครับ เป็นที่เราหรือเป็นที่เขากันแน่ แต่เขาเล่นใน combo เรามาชุดใหญ่เลยครับ โฟกัสเขียวดูเชิงไปครับ ยังไง เราบาสเปิดประเด็นไปครับ และเราจะหลบซ้อน ไม่ ไม่ได้หลบครับ เปิดประเด็นไปโดนฟรีเซอร์หลบซ้อนแทนครับ ยังไง เอาโคจิต้ามารับไปก่อนครับ แหลกๆหน่วงๆครับ พี่หยำเราจะได้ออกลงแล้วครับ เอาพี่หยำลงมาแล้ว เป็นสีชนะทางแล้วครับ ยังไงครับ ยังไง เราได้เปิดประเด็นไปครับ พี่หยำฟันไปแล้ว ปาหินใส่หน้าไป ปาหินใส่หน้าอีกทีครับ เขาเอาคูลเลอร์ลงมาครับ โอ้คูลเลอร์ทางนั้นครับ กดการ special move ไปครับ มัดพายุเขี้ยวหมาป่า จ้วงหน้าไปครับ ตุ๋ยท้องไปครับ ตามด้วย special skill ไปเลยครับ ยิ้มโชว์ฟันหล่อเท่ๆครับ ติดสถานะแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเรากด Main Ability มา กดจัด Ultimate ไปเลยครับ มีเกาะ สู้เขาไม่ได้ทั้งหากครับเป็น ultimate แต่สู้ไม่ได้ต้องเอาบาซูก้ามายิงใส่ครับเป็นไงครับจบไปหนึ่ง combo หนึ่งชุดกับครึ่งหลอดครับ ยังไงเราเปิดประเด็นเราหลอกหลอกเอาดราก้อนบอลไปก่อนครับอ้าวเขาไม่หลบครับฟันไปเลยครับพี่หยำโอ้โห นวง แหลกอื้อเลยครับอย่างนี้ ยังไงพี่หยำโอ้โหฟันแรงอยู่ครับพี่หยำเรานี่จะเก่งหลังจากกด main ability แล้วนะครับจะทำให้ฟันแรงมากเลยนะครับผม อ้าวเปลี่ยนมาอย่างนี้เราก็กด Rising Rush ไปเลยครับ โอ้โห การ์ดหมัดล้วนๆเลยครับหมดสิทธิ์เลือกครับเขาก็จะเดาถูกไหมครับไม่ถูกครับ เรียบร้อยครับเจอหมัดพายุเขี้ยวหมาป่าไปครับ คุณเลอร์เซนไคแล้วไงครับ อยู่ตอนหน้าพี่หยำมันก็ต้อง ถอยครับผม ยังไงครับ โอ้หลบได้และเขาหลบไม่ได้ครับเราได้เปิดประเด็นไปเอากุยต้าลงมาดีกว่าครับตีไม่ค่อยจะเข้าสักเท่าไหร่ครับพี่หยำเมื่อกี้ ยังไงครับ เอากวนคุณลงมาเปิดประเด็นและกด main ability รีการ์ดบนมือมาครับ ไต่ไปต่อ ไต่ให้หมดมือไปเลยครับ หมดแล้วครับหมดแล้วจริงๆครับคีก็หมดครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนพี่หยำมายิ้มโชว์ฟันหล่อนะครับอ่าเขามาหลบงี้ก็แถบไปเลยครับตายแน่นอน เอาพี่หยำมายิ้มโชว์ฟันหล่อไปหนึ่งทีครับ ขโมยคีมาแล้วยังไงเขาหลบได้และเราหลบไม่ได้เราโดนเปิดประเด็นมา โอ้โหใส่มายาวๆเลยครับ พี่หยำโอ้โหกดอะไรที่ร้านนี้ต้องเอาโกจิตาลงมารับครับพี่หยำอย่าเพิ่งตายตอนนี้ครับให้พี่หยำตายไม่ได้ครับ โกจิต้ามารับกรรมแทนครับอ้าวเราเดาการ์ดถูกเฉยเลยครับถีบไปครับกด main ability heal เลือดมาก่อนเลยครับอันดับแรก โอ้โหแหลกๆหน่วงๆครับอ้าวโอ้โหนึกว่าเขาจะบาสมาว่าเขากดการ์ดเขียวมาขโมยบอลเราแทนครับ ไม่สนแล้วครับยังไงครับพุ่งไปเลยครับ กด main ability ไปเลยครับ เรียบร้อยปิดเกมครับโคจิต้า เป็นไงครับพี่หยำเราเด็กเส้นไหมครับผม มีเซนไคหนุนหลังเพียบเลยครับ มาตาที่สองครับเราเจอซุนแฟมิลี่ หรือฟิวเจอร์รวมกันมั่วไปหมดเลยครับสองทีม แต่ก็ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งพอสมควรครับทีมฝั่งนู้น ผมจะเอาโกคู เด็กสีเหลืองไปด้วยนะครับเพราะคาดว่าเขาน่าจะเอา โกคู ยู ไอ ลงไปแน่ครับมาครับแต่เราใส่เขียวไปสองตัวเลยครับท้าทายครับท้าทาย เปิดมาครับ ไม่มีใครเป็นเสียทางครับ ยิ้มโชว์ฟันหลอกระชากใจไปก่อนหนึ่งทีครับ และเราหลบเปิดประเด็นไปด้วยสไตล์ไปเลยครับโอ้โหฟันไปแล้วครับพี่หยำ ฟันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ต้นเกมอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่แรงมากเท่าไหร่ครับนั่นไงเขาเอาโกคูไอมา cover change จริงด้วยผมต้องเปลี่ยนตัวลงมาหลบครับ และเปิดประเด็นไปครับเป็นสี่ชนะทางหูตีหนักหน่วงมากครับ เขาจะเอาโกคูนาแม็กลงมาไหมนั่นไงเอาลงมาแล้วครับ เราก็ตามด้วยโกเทนคูดไปเลยครับ ซัดหน้าไปทีครับแรงๆเลยครับ กด main ability รีการ์ดบนมือมา combo ต่อยาวๆครับโอ้โหหยุดหยุดโดนหยุด combo เลยครับเขาเอาโกคูแดงลงมาครับ ยังไงบาสไป ยังไงเราเปิดประเด็นได้ครับเขาหลบมาแล้วเขายึกยักเอาพี่หยำลงมาจะกด special move ลืมไปครับ special move พี่หยำเยอะกว่าของโกเทนคูนะครับพลาดเลยครับทีนี้ เอาโกคูเด็กลงมารับไปก่อน ตอนนี้เราก็เหมือนเราเจอซุน family เลยนะครับเพราะเขาเอาโกคูลงมาทั้งสามตัวเลยนะครับผม ยังไงเราบาสเปิดประเด็นไปอ้าวเขาไม่หลบเฉยเลยครับยังไงอย่างนี้เราก็เปิดประเด็นไปสิ กด Special Move ไปเลยครับกันเขา cover change นั่นไงครับ ตายไหมโอ้โหเหลือไว้ทำไมเนี่ยพันสี่ ยังไงครับ อืมปล่อยบอลไปปล่อยบอลไปมาปล่อยสวนกลับอารมณ์โอ้ผมพลาดครับผมน่าจะแถบครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับโอ้โหเขาหลบซ้อนเราได้เปิดประเด็นมาอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนโกคูเด็กลงมารับ damage ไปก่อนครับเป็นสีชนะทางอยู่ครับเขาโกคูนะแม็กลงมา อย่างนี้พี่หยำอ่ะอย่าพึ่งครับเอารับ damage ไปก่อนครับโกคู ยังไงเขากดอย่างนี้ผมว่าผมหลบได้เขาต้องกดการ์ดฟ้านั่นไงครับหลบได้ครับเปิดประเด็นไปเลยครับ เอาพี่หยำลงมากด Rising Rush ไปเลยโอ้โห โอ้โหไม่คุ้มเลยครับกด Rising Rush กับตัวเลือดเหลือพันสี่ ตายละ เหมือน Rising Rush ฟรีๆไปเลยครับ อ้าวมาโกคู ยู ไอ เจอหยำฉา ยู ไอ ครับพี่หยำยังไงครับ อืมอืมโอ้โหโดนโกคู ยู ไอ เปิดมาแล้วอยู่ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนโอ้โหไม่น่าเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อกี้เขาหลุด combo ครับ เขาใส่ ultimate มาแล้ว ไม่น่ารอดนะครับผมว่าสีแพ้ทางซะด้วยจะรอดไหมครับเนี่ย ยังไงครับโอ้โหหมดหลอดเลยครับ มาครับเจอพี่หยำครับพี่หยำกลับมาแก้มือพี่หยำเปิดประเด็นไปได้ครับตอนนี้พี่หยำแต่ตีไม่ค่อยจะเข้าเลยครับเอาโกคูลงมาดีกว่าครับน่าจะโอ้โหต่างกันลิบลับเลยครับเนี่ย ยังไงครับกด main ability ยัด ultimate ใส่ไปเลยครับเขาเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับตายไหม โอ้โหยังรอดครับไม่ตายเหลือแสนหนึ่งยังไงครับเขาหลบซ้อนเราเขาเปิดประเด็นมา โอ้บ้ามาบ้าค่อนข้างแรงอยู่ครับยังไงโอ้โหเขาใส่คอมโบมายาวๆเลยจะรอดไหมเนี่ยเอาพี่หยำลงมารับไปก่อนครับเป็นสีชนะทาง โอ้โหเอาพี่หยำมารับจริงๆครับเอามารับไลซิ่งรัด ไม่น่ารอดแล้วครับนี่แบบนี้ ยังไงครับอ้าวเราเดาการ์ดเขาถูกเฉยแล้วครับ แท็กเข้าไปโอ้โหเขาหลบได้อีกยังยังมันถึกทนมันถึกทนแถบไปเลยครับ หลบได้ครับยังไงเขาหลบซ้อนได้อีกโอ้โห โดนเขาการ์ดฟ้ามาตายแน่นอนครับกะว่าจะ ultimate ใส่ปิดเกมสวยๆไปครับพลาดครับไม่เป็นไรครับกด special move ยัดไปเลยครับเพราะเขาไม่มีเกณฑ์หลบแล้ว ชนะไปแล้วครับผม ตาสุดท้ายนี้เราเจอในทีม Regeneration โอ้พิกโลเซนไค นานๆจะเจอทีนะครับไม่ค่อยเห็นใครเอามาใช้สักเท่าไหร่ครับผม มาครับเราใส่เขียวไปหนักๆสองตัวนะครับผมว่าเขาไม่น่าเอา Android ยี่สิบเอ็ดลงแน่นอนครับ เปิดประเด็นมาเราก็เป็นสีชนะทางเลยครับพี่หยำครับยังไงครับใครได้เปิดประเด็นพี่หยำตายไปแล้วได้เปิดประเด็นไปก่อนโอ้โหฟันอยู่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปแล้วครับพี่หยำสีชนะทางด้วยสบายแล้วครับอ้าวเข้าพิกโลลงมาครับเราก็ต้องเอาโกจิต้าลงมา special move ยัดไปเลยครับสีชนะทาง หายไปเกือบครึ่งหลอดอยู่ครับเราหลบได้และเราเปิดประเด็นไปได้ต่อครับเขาไม่หลบ ใส่ไปรัวๆครับเขาเอาเซลล์แดงลงมาแล้วครับเราโกลเด้นคุดลงมาโอ้โห ผมหลุด combo ครับพลาดครับ กะจะมาใส่ combo แล้วกด main ability ครับอ้าวแต่เราหลบซ้อนได้ครับไม่เป็นไรครับกด main ability รีการ์ดมา และสไตล์ไปต่อรวบรวมดราก้อนบอลครบแล้วครับแต่กดไม่ได้ครับต้องรอก่อนครับรอ ไอเซลล์ตัวนี้มีตายเกิดครับยิ้มโชว์ฟันหลอไปหนึ่งทีครับ ขโมยคิมาอ้าวเขาแท็บมาเฉยเลยครับ เปลี่ยนพิกโลลงมา ถอดผ้าออกแล้วครับตีแรงขึ้นแล้วครับพิกโล เอาสีชนะทางลงมารับไปก่อนดีกว่าครับ บาสเปิดประเด็นไปก่อนเลยครับสายเปิด ยังไงเราหลบซ้อนได้ไหมเขาแถบมาครับหลบไม่ได้ครับผมเอาบูลงมาแล้วโอ้โหโดนบูเปิดประเด็นมาแรงมากครับสีแพ้ทางเอาโกลเด้นคูดเป็นสีชนะทางมารับไปก่อนครับ เขาเปลี่ยนเซลล์ลงมา โอ้เปลี่ยนตัวกันมันเลยครับเกมนี้ ยังไงครับ เราบ้าเปิดประเด็นไปดีกว่าครับยังไงเราหลบซ้อน และเราเปิดประเด็นไปได้กดการ์ดฟ้าตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ แท็บไปเลยครับเกิดใหม่ไป สองล้านเก้า เยอะอยู่เหมือนกันครับเนี่ย โอ้พี่หยำพี่หยำหลบได้พี่หยำยังไงพี่หยำเปิดประเด็นไปได้ครับ พี่หยำลุยแล้วครับพี่หยำพี่หยำเตรียมกด Rising Rush แล้วครับรอครับกดไปเลยดีกว่าครับ Rising Rush ไปเลย เขาจะเดาการ์ดเราถูกไหมครับ อ้าวเดาไม่ถูกครับเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งคนก่อนครับเซลล์ตัวปัญหาที่มีตายเกิดเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เล่นสีเขียวพี่หยำได้แบบสบายๆเลยครับเพราะเขาไม่เอาสีม่วงลงมานะครับเราก็เล่นสบายๆครับโอ้ย แรงมากครับสีแพ้ทางด้วยโอ้หมดหลอดเลยครับโดนบาสไปสองที ไม่เป็นไรครับเราเป็นสีชนะทางอยู่แล้วครับ พิกโกโลเราก็ไม่มีสีแพ้ทางเหมือนกันนะครับเล่นสบายอยู่นะครับ ตอนนี้เราไม่ถึงก็ได้เปรียบนะครับพอๆกันเลยครับเราหลบได้ครับและเราเปิดประเด็นไปได้อย่างนี้เป็นสีชนะทางอย่างนี้ก็ต่อยหนักๆเลยสิครับอ้าวเขาเปลี่ยนพิกโกโลลงมาครับไม่เป็นไรครับ เอาพี่หยำลงมาเล่นมั้งครับพี่หยำฟันไปฟัน พี่หยำจะกด main ability ครับกด main ability ไปเลยครับยัด ultimate ไปเลยครับ จะตายไหมครับเลือดเจ็ดแสน สู้เขาไม่ได้ก็เอาบาซูก้ายิงเขาอีกครับโอ้โหไม่ตายครับเหลือสามแสนโอ้โห ชนหมัดไปครับ ยังไงพี่หยำ พี่หยำพี่หยำแพ้ครับโอ้โห ยังไงเนี่ยโอ้โห โดนมาแล้วบานมา ครึ่งหลอดครึ่งหลอดโอ้โหกด Rising Rush มาเลย นี่มันตัวรับ Rising Rush ใช่ไหมนี่ ตาที่แล้วก็รับ Rising Rush มารอบนึงแล้วครับจะเดาถูกอีกไหมครับ โอ้เดาไม่ถูกครับเรียบร้อยเลยครับพี่หยำเรา เป็นศพไปเลยครับ เหลือโกเซนคุสตัวเดียวเดียวจากเมื่อกี้เหมือนจะได้เปรียบนะครับอ้าวกลายเป็นเสียเปรียบเฉยเลยครับไม่เป็นไรครับเราเปิดประเด็นไป เขาเปลี่ยนบูฟ้าลงมาอย่างนี้ก็เข้าทางเราเลยครับเป็นสีชนะทางครับต่อยหนักๆเลยครับ น่าจะตายแน่นอนครับเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งตัวครับเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเราพุ่งไปเลยครับสไตล์ไปเลยครับอ้าวเขาไม่หลบแบบนี้ก็สวยสิครับชนะจบปิดเกมไปเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมพี่หยำที่มีเซนไคเป็นแบ็คหนุนหลังถึงห้าตัวเลยทีเดียวทีมนี้ผมทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้าใครมีตัวละครแบบที่ผมทำก็รอไปเล่นดูได้ครับก็ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรเลยครับพอจะไต่แรงได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ